เอ่อสวัสดีชาวคริปโตเคอเรนซีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะครับทาง Binance นะครับนะครับ และ MOBOX นะครับ มีการแจก AirDrop นะครับ รับกล่องสุ่ม NFT นะครับ ฟรีนะครับ ที่มีโอกาสนะครับ ได้ตัวละครตั้งแต่ระดับ Common ไปถึง Legendary นะครับ เพียงตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับผมหนึ่งนะครับ เปิดแอป Binance ขึ้นมานะครับสองนะครับเอ่อให้นะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ จนเจอคำว่า Dash to Marketplace นะครับสามนะครับ กดเข้า MOBOX Game นะครับ จะสังเกตครับอยู่ตรงล่างๆ Gift Card นะครับ พอเข้ามาในหน้านี้นะครับ จะเจอหน้าจอเกม MOBOX นะครับ ให้เลื่อนลงมาตรงคำว่า AirDrop Event นะครับ กดตรง Ticket นะครับ กรอกรหัสนะครับ เพื่อรับตั๋วสุ่ม NFT เพิ่มนะครับหนึ่งใบนะครับ โดยใส่รหัสตรงนี้นะครับ ก็คือเอารหัสของเพื่อนมานะครับ เราจะได้สองครับได้ได้สองใบนะครับ ตั๋ว แล้วแล้วเพื่อนก็จะได้หนึ่งใบนะครับ สามารถแลกได้นะครับ